ร้านนี้น่าสนใจมาก
อาหารอร่อยเหรอพี่
อาหารดีมากครับ
ไหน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 
แป๊บมือตามนิ้วไปตามนิ้วไปนี่
อ้าวแล้วไอ้ไอ้นี่ยืนทำอะไรเนี่ย
นี่นี่นี่ไปดูดูเก็บปลาเก็บ
มาแล้วฮะ
ครับ
มาเดิมร้านแรก
ร้านแรก
Cat Foodival ไก่ในหิน
แต่ว่าวันนี้เรามาในนามของ
อ่าข้าวมันไก่พี่ป้อนครับนามวงวงโดส
เป็นเจ้าของ
คนดีวงคนดีที่สุดในประเทศ
โดยเฉพาะนักร้องครับผม
ผมเนี่ยเพิ่งได้รางวัลคนดีสีดูหุ้มมา
มาดูเมนูก่อน
ข้าวไก่ในพี่
หิน เฮ้ยนี่พี่โหน่งดังเลยเหรอ
ใช่หมายถึงสบถกูสบถ
อ๋อโอเค
พี่เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องแย่งกันพูดเอาเรื่องนี้ก่อน
ครับนะครับ
กูถามนิดนึงน้ำจิ้มมึงตักเป็นน้ำซุปเลย เหลือให้ใครแดกเลย วันนี้เรามีไก่ต้มนะครับข้าวมันไก่ต้มข้าวมันไก่ทอด
แต่สี่วันที่แล้วอ่ะไก่ต้มอ่ะนุ่มมากครับไก่นุ่มมาก เหมือนไก่ที่พี่ปูเคยกินมาหรือเปล่าครับ โอ้โห เรานั้นนุ่มนุ่มน้อยเหมือนกิ๊บ นุ่มอร่อยมากครับเราอยู่มีพริกนิดหน่อย
นี่มันน้ำจิ้ม
จิ้มนี่
น่าจะใส่คนอเยอะนะ
โอ้ยรสน่าจะเยอะเหมือนกันครับ
แดกเสร็จปุ๊บลุกไปเยี่ยวผมแม่งร่วงเป็นตามทางเข้าไปไตวายในห้องน้ำอ่ะ
นี่มึงกินบ้างป่ะเนี่ย ร้านตัวเองกินบ้างไม่ไม่แดก
ไม่มันอร่อยพี่กินมันกินแล้วมันเดี๋ยวมันกินเยอะมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวช็อตเนี้ยช็อตเนี้ยต้องเอาลง ของแม่งเองยังไม่แดกเลย
มันกินเยอะเดี๋ยวมันอ้วนกินร้านอื่น
ลุ้นกันนะฮะ
คนนี้ก็คนคนนี้ก็คนนี้ก็ใช่ย่อยแล้วครับ
ไหนพี่ปูดูหน่อยดิ
นี่ครับปึ๊บปึ๊บแค่นี้เออเฮ้ยครับพี่
วันนี้วันวันดีตกลงมันออกอะไรวะ
ยังไม่รู้ยังออกไม่หมดครับพี่
ผมว่าซื้ออย่างนี้พี่เดินขายก็ได้พี่
เออขายต่อ
เหมาเซลเซล
โอ้
อันนี้เราก็ถึงร้านขนมขนมเปียกปูนไม่มาเอานี่ครับพี่
ของเราจะไม่ค่อยหวานแล้วก็
อ้าวอย่างนี้ก็ไม่ค่อยเหมาะกับมนุษย์สายพันธุ์นะฮะ
Smoke weed every day.
อ่า มีแบบชนิดไหนที่แดกแล้วขำมันก็แดกแล้วแดกแล้วขำ
ขอเป็นขอเป็นหลังไมค์
พิเศษโอเคได้
อืมแม่ครับคุณเอี่ยม
เป็นไง
อืม
อร่อย
ดีมาก
นี่ครับตามไปจีได้ที่นี่ครับนี่เลยพี่เอี่ยม
อืม นี่นะผู้ค้านะตำรวจจะได้ตามถูก
นี่ครับนี่ครับตัวนี้ชี้ชี้
ไม่โกงไม่โกงไม่โกง
ปิดตาปิดตาแล้วชี้
โตแล้วไม่โกง
นี่ขายไอติมฮะ สายหวานนะสายหวาน
ไอติมอะไรครับพี่
ฮะ
มีอะไรบ้าง
สูตรดั้งเดิมนะฮะอ่าเป็นต้นตำรับจากบอสตัน
อ๋อ
ตรงนี้กับปึ๊บแล้วก็นะครับ แล้วก็เมนูเราก็จะมีตามนี้เลย นะฮะ
เมนูตามนี้เลยนะขายที่ไหน
จะอยู่ที่ศาลาแดงซอยหนึ่งเอ๊ะซอยหนึ่งหรือซอยสอง ซอยหนึ่ง
ซอยหนึ่ง
ไปเปิดอีกที่นึงใช่ไหมพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนผมไม่ได้นอนเพื่อนผมไม่ได้นอน นะครับ
มีรสเค็มๆด้วยเหรอครับอันไหนอะครับรสเค็มๆไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ อันนั้นไอตีนนะอันนี้ไอตีน
ไปซื้อตรงนั้นก่อนนะครับ
ยายลา ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วไอตัวไอติม
เผื่อว่ามึงจะติดใจร้านนี้นะเอี่ยม
อะไรนะ
มึงจะมึงจะติดใจร้านนี้นะ
ขนมเขาอร่อยไง
หาไปดูขนมหน่อยครับ
นี่คือใครครับ
ครับจากที่สัมภาษณ์โรสไปนี่คือคนเบื้องหลังผู้แข็งแกร่งของเราแข็งทุกอย่างในร่างกายตาแข็งลิ้นแข็งอย่างแข็งหมดตับแข็งไม่แข็งอย่างเดียวกัน
เขามีหน้าที่อะไรเนี่ยคนนี้
ก็มีหน้าที่ล่องลอยเดินล่องลอยแล้วให้ชาวบ้านชาวช่องเขาด่าไปวัน
ชอบ
ทุกวันนี้ที่โดสมีงานได้ก็เพราะเขาเหรอ
กูเองนี่แหละ
สไตล์สไตล์
เล่นนี่ก็ดูแลพวกเรา
นี่ครับ
ดูแลทุกคนยกเว้นตัวเอง
ถ้าไม่มีเขารับรอง
อยู่ได้สบายดีมีความสุข
แล้วอย่างเงี้ยวันนี้กินร้านไหนบ้าง
ร้านตัวเองยังไม่แดกเลยให้กูแดกร้านอะไรอ่ะ
อะไรไอติม
พี่โป้สวัสดีครับพี่โป้นี้มาถ่ายอะไรพี่
เป็นเมนูเด่นของร้านปรุงครับที่เป็นร้านของผม
ครับ ร้านปรุงอยู่ที่ไหนครับ
ร้านปรุงอยู่ตรงบันไดชื่นครับตรงข้ามซอยที่สามสิบห้า
มีไอจีมีอะไรไหมเดี๋ยวเราจะได้เอาขึ้น
เอ่อไอจีคืออะไร
เดี๋ยวขายดีเนี่ย
ดีสิครับจะไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ย
ไม่เหลือเลยอ่ะความเด็ดความพิเศษของมันมันคืออะไรพี่
พี่ว่าเป็นที่รสชาติไม่เหมือนใคร อันนี้คือจริงๆผมไม่ค่อยพิถีพิถันการกินนะฮะแต่ว่าพอได้ทานขาหมูสูตรของแม่ยายแล้วเนี่ยเออมันก็มีความแปลก คือมันก้ำกึ่งกับขาหมูที่ทานราดข้าวตามปกติที่ทุกคนเห็นกันนะฮะอันนี้เนี่ยมันจะมีความเป็นน้ำแดงหน่อยๆกินกับ
อืม ออกหวานนิด
ได้ที่บายยากจริงๆต้อง
ต้องลอง
ละลายในปาก
ข้าวอร่อยมาก
ละลายเลยละลายในปากได้เลย
อร่อยครับ
มันอร่อยอร่อยด้วยรสชาติครับไม่ได้อร่อยด้วยการอวยนะครับ
ได้ข่าวว่าตอนนี้หัวหน้าวงคือคุณสุทัศน์เหรอครับ
นั่นเป็นยุคมืดจริงๆ ตอนนี้งงไปหมดแล้วกำลังรอกำลังรอยุคหน้าอยู่เลย
โอเค
ยุคนี้นี่งงไปหมดแล้วนัดให้ไปที่หนึ่งไม่ไปโผล่ที่หนึ่ง
ก็เนี่ยเขานัดนัดบูนัดบูวงกินเบลไปไปช่วยงานส่ง location ไปไอ้บูไปถึง location ปุ๊บไม่เป็นกองขยะ
แล้วขนาดโชว์นะทุกคนก็ตั้งใจเล่นกันนะ
เซลฟี่
บนเวทีเลยเหรอ
บนเวทีเลย
สุดยอดแล้วคุณสุทัศน์คือมือเบสเก่า Saturday Sego
เขาห่วง
ตอนนี้มาเล่นกับ Yokee เพลย์บอย
ไม่ได้มาเล่นอย่างเดียวเขาเป็นหัวหน้าวงขอให้สมัยหน้าได้คนดีๆนะครับเป็นหัวหน้าวง
ผมผมเลือกไว้แล้วฮะรอวันนั้นอยู่เลย
แล้วนี่ของคุณมีอะไรบ้างครับ
ผมก็มีมี cold brew ครับนำ cold brew มาอันนี้เป็นกาแฟหมัก ครับเป็นกาแฟเย็นอย่างเดียวครับแล้วก็มีพวกกาแฟร้อนแต่ตอนนี้แล้วก็มีกาแฟเย็นด้วยที่เป็นน้ำแข็งนะครับแต่ว่าแข็งหมดพี่ รอก่อนฮะ
อ๋อ
ผมหลอดมันหลอดทดลองเลย
หลอดทดลองเนี่ยหนูทดลอง
น่า
หอมครับหอมอ่ะ
เฮ้ยดมไม่ได้พี่
พี่จองสวัสดีครับตอนนี้พี่จองทำอะไรอยู่พี่เนี่ย
ก็เห็นเห็นทำกับข้าวฮะ
ข้าวแมว
ข้าวแมวฮะ ก็เป็นสูตร
อันนี้คือเม
นูเราฮะ
อ๋อเหรอครับ
ครับ
มีมีส่วนผสมอะไรบ้างอะครับพี่
ข้าวปลาทูน้ำปลา
เขาต้องปลาทูแม่กลองด้วยป่ะพี่
ไม่รู้เรื่องอะเขาเขาเอาอะไร
แต่นานจะเห็นพี่จ่องในลุคแบบเนี้ย
จริงมันไม่ได้มีอะไรยากหรอก
ใช่
ใช่ป่าวะ
พี่แบบดีไซน์เป็นก้อนๆไหมแบบเป็นข้าวปั้นข้าวอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้รสชาติมันจะไม่เข้าเนื้อ
ต้องใช้นิ้วใช้มือ
ต้องอย่างนั้น
มีหลักการมีหลักการราคา
โอเค
คนที่มีสาระกับผมแน่ๆไปดูได้นะขอบคุณนะ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับผม อร่อยอร่อยของปลาเขียวก็อร่อยครับ
อร่อยสุด
อร่อยสุด
โหน่มีงานไงพี่
งานมันดีดีมาก
อาหารเหรอ
ผู้หญิงเนี่ยแหละ ดีหวย
ด้วยความที่พี่เป็นผู้ใหญ่อะดูเห็นแล้วก็พี่ก็ไม่คิดอะไรแหละ
คิดหมดทุกคนเลยตั้งแต่เดินเข้าแล้ว แม่งต้องมางานอย่างนี้ไม่งานชาวล็อกไอสัตว์แม่งดำทะมึน ครั้งต่อไปเราไปงานอย่างนี้ดีกว่าเว้ยเอี่ยม
โอเค นี่ขนาดเราอยู่ในคอนเสิร์ตในไทยเรายังหลงทางกันเลยเหรอครับ
เดินมั่วชิบเป่งเลย
โคตรลอยเลย
ลอยไปไหนใครเดินไปไหนก็เดินไปด้วย ตอนนี้เราก็อิ่ม <laughs> กินมาหลายร้านและอิ่ม
บางร้านบางร้านกินฟรีด้วย
บางร้านกินฟรี
ดูพุงดูพุงครับดูพุง
เดี๋ยวพุงไม่เท่าไหร่ดูดูเสื้อขอสังเกตเสื้อก่อน My heart will go on
เสื้อเขาไททานิกนะ
ได้
อ่ะเป็นไงบ้างวันนี้พี่โปอิ่ม
อิ่มน้ำสำราญไปครับกับหลายๆร้านของเพื่อนฝูงนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านของไก่ในหินข้าวมันไก่นะอันดับแรกเลยที่เราเข้าไปกินก็เป็นร้านที่วันนี้โดสก็เอาเอามาจริงๆอร่อยนะเพราะว่าไก่เขานุ่มดีแล้วก็น้ำจุ้งน้ำจิ้มก็เอกลักษณ์นะครับอร่อยมากๆแล้วก็ตะเวนไปอีกไปเจอกับหลายๆร้านไม่ว่าจะเป็น
โป้
อ่า
โป้ก็อร่อย
เด็ดสุดเลยของวันนี้เลยผมให้เด็ดสุดเลย
ว่าเป็นกาแฟของพล
กาแฟของพล แล้วก็มี
น้ำส้มน้ำส้ม
ปลาเขียว
เขียวไหนครับพี่
เขียวคาราบาว
เขียวคาราเบียว
เอ้ย
คาราบาว
แล้วก็
ไอติมไอติมไอติม
พี่โต้ง P.O.P
โต้งอร่อย
เป็นสูตรบอสตันเห็นเขาบอก
ใช่ใช่สูตรบอสตัน
ที่ไม่ค่อยมีคนกิน
ว้าย
นอกนั้นก็จะมีอย่างอื่นอีกเยอะแยะเลยเออนอกจากจะมีอาหารแล้วมันก็จะมีดนตรีด้วยเพราะฉะนั้นดนตรีเนี่ยเดี๋ยวเราจะ insert ภาพให้ดู
มีคอนเสิร์ตมีคอนเสิร์ต
มีคอนเสิร์ต
food ดูก็มีอาหาร
โอ้วันนี้วันนี้ผมอยากดูไอ้วองน้องวง The Toy อ่ะ The Toy The Toy
The Toy
ก่อนฤดูฝนที่เจ้าร้องฉันก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อะไร
ก็ไม่ฉันก็ไม่ได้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 
อะไรนะ
เพลงเขาร้องอย่างนี้จริงแรปอย่างนี้จริง
โอเคก็เดี๋ยวเทปนี้ก็เดี๋ยวตามดูนะครับเป็นไงบ้างแล้วเดี๋ยวไงเทปหน้าจะไปไหนต่อก็เดี๋ยวเจอกันในเพจนะครับตามในเพจได้ว่าเราจะไปที่ไหนแต่ที่แน่ๆตอนนี้อิ่มมากแล้วเจอกันใหม่
ไปขี้ก่อน
ไปขี้ก่อนไปขี้ก่อน
ระบายระบายของเรา
ระบาย
เพราะฉันเพิ่งบอกรักไป และเขา ก็รักไปทุกอย่าง ทุกถ้อยคำเหมือนความฝันแต่ฉันเองก็ไม่อาจแน่ใจ โลกคง